อีกแล้วกู ป๊อกแป๊กคือตัวปั่นที่ไม่เคยได้ปั่นเลยเพื่อนขอโทษแล้วขอวิ่งผ่านหน่อยไอ้จี้ตูดมาเลยกูโดนแน่เออ โอ้ยอย่าเฮ็ดคอยอย่าเฮ็ดคอยขอร้องละเออตามตูดกูมาแล้ว วันนี้ป๊อกแป๊กและฝาแฝดของป๊อกแป๊กเองจะไปตะลุยแปดสอง หวังว่าเราสองคนจะรอดจากหันจอมโหดกันได้นะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูในเกมกันเลย มาตีล่ะสู เกิดตรงนี้อืมแฝดเราเคาะไม้เท้าหรือยังอ๋อเคาะแล้วหันเป็นตัวอะไร แมรี่กับอะไรอะอู่ช้างอ๋อ หันเดินไปตรงกลางเดี๋ยวเราเปิดกล่องก่อนนะ ขอให้ได้ของดีบ้างนะส่วนมากได้แต่เข็มเอาพูดยังไม่ทันขาดคำเลยกูได้เข็มฉีดยาอีกแล้ว เฮ้ยแล้วแมรี่เปิดกระจกมาฝั่งนี้เลยถ้าเราปั่นไฟตรงนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ย
Nope.
เพื่อนอย่าพาฮันมาหาข่อยเด้อข่อยอยากปั่นไฟเอาหัวใจเต้นแรงมาก โอ้ยแล้วกูต้องย่องใช่ไหมเนี่ยโอ้ยมันอยู่ข้างหลังกูเลยขอกระโดดข้ามเออ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้มันเห็นเราหรือเปล่านะโอ้แต่หัวใจเต้นแรงมากเลยอะ แต่มันอาจจะไล่เพื่อนอยู่งั้นปั่นไฟตรงนี้ก่อนละกันเฮ้ยแต่หัวใจเต้นแรงว่ะเฮ้ยว่ามันมาทางนี้มันต้องมาหากูแน่นอน อีกแล้วกูป๊อกแป๊กคือตัวปั่นที่ไม่เคยได้ปั่นเลยเพื่อนขอโทษแล้วขอวิ่งผ่านหน่อยไอ้จี้ตูดมาเลยกูโดนแน่เออ โอ้ยอย่าเฮ็ดคอยอย่าเฮ็ดคอยขอร้องละเออตามตูดกูมาแล้ว ตากูยิ่งบ่เห็นหุงอยู่รู้จักบ่บ่เห็นหุงนี่เฮ้ยอย่านะอย่าไอ้กระจกมรณะเออ ใครก็ได้ซอยคอยเนี่ยแมรี่มันตามคอยมาแล้วโอ้ยโทษทีเพื่อน เพื่อนก็ปั่นไฟอยู่ตรงนี้อีกเราไม่ได้ตั้งใจลากหันมาหานะเพื่อนเฮ้มันจะเอากูสุดเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ก็ยังดีมีเพื่อนมาคอยช่วยอยู่เฮ้ยเราขอหลบหลังหินตรงนี้นะเอ้ามันยังตามมาอยู่ เอ้ยแล้วมันก็เห็นกูแล้วไม่ เพื่อนเพื่อนบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยเฮ้มันตามมาแล้ว เอาแต่มันก็ไปตีคาวบอยขอโทษทีเพื่อนงั้นเดี๋ยวเราขอมาหลบหลังหินตรงนี้ มันไปตามเพื่อนแล้วเอาแต่ก็มาทางนี้อยู่นะหวังว่ามันจะไม่เห็นเรานะเออขอรักษาตัวเองแป๊บ เพื่อนก็โดนตีแทนสองคนเลยขอบคุณมากนะเพื่อนเอาบุรุษไปรษณีย์ล้มไปซะแล้วเพื่อนมานี่เดี๋ยวเราหิวให้ มันน่าจะไม่เห็นเรา เอาไปไหนอะเพื่อน โอ้บุรุษไปรษณีย์โดนจับตรงนี้ โอ้คาวบอยช่วยดีมากเลย ขอเราฉีดยาแป๊บนะ เดี๋ยวเราหิวให้ มามามาหิวก่อน เครื่องก็เสร็จไปสองเครื่อง แมรี่ก็ไม่รู้ไปไล่ใครนะตอนนี้ แล้วมันเปิดกระจกตรงนี้ เอ้า แฝดเราโดนตีไปแล้ว ป๊อกแป๊กแฝดเราจุกให้ได้นะ เอ้า บุรุษไปรษณีย์ก็โดนตีล้มไปแล้ว โทษทีเพื่อนเมื่อกี้เราหิวเพื่อนแผลฉีก โอเค เดี๋ยวเราฉีดยาตัวเองก่อน โหเข็มก็เหลือยาแค่ครึ่งหลอดเองเอ้ยคาวบอยจะช่วยได้ไหมนั่นน่ะ คาวบอยดึงให้ได้ เอาดึงไม่ทันโอ้แล้วมัน mark เพื่อนเราด้วยฝาแฝดป๊อกแป๊ก เอาแล้วเข็มฉีดยาไม่พออีกโอ้แล้วหันมันก็อยู่ใกล้ๆกูเลย โอเค บักผีจีนมันไปไล่คาวบอยแล้ว งั้นเดี๋ยวเราปั่นไฟตรงนี้ก่อนละกัน ถ้ามีเพื่อนมาเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนหิวให้ โอ้แต่มันไล่คาวบอยอยู่ใกล้ๆเราเลยนะ เอาไงดีอะไม่ใช่มันจะเปลี่ยนมาเอากูนะ โอ้อยู่ใกล้แล้ว ขอฉีกก่อน ป๊อกแป๊กอย่างเรายิ่งเป็นลูกรักของฮันอยู่ อ่ะ บุรุษไปรษณีย์ใกล้จะหมดเวลาแล้ว งั้นเดี๋ยวเรารอช่วยก่อนละกัน เอาเพื่อนป๊อกแป๊กล้มอ้าวคาวบอยก็ล้ม ทั้งล้มทั้งเจ็บกันหลายคนเลยอ๋อมีคนไปช่วยบุรุษไปรษณีย์แล้ว งั้นเดี๋ยวเราวิ่งฉีกออกมาก่อนนะ โอ้แล้วมันก็มากูด้วย กูยังรักษาตัวเองไม่เสร็จเลย โอ้มีเงินสี่พันแล้ว งั้นเดี๋ยวขอซื้อของก่อนละกัน แปดป๊อกแป๊กเราก็นั่งอยู่ตรงนู้นเลย รอก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วย มีเงินสี่พันนี่ซื้อได้แต่วิ่งเร็ว โอเค เพื่อนหิวเราหน่อย เอาเอาลงไปไหนอะอ๋อ บุรุษไปรษณีย์มาล้มตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนคนอื่นหิวให้ก่อนละกัน มีเพื่อนอยู่ข้างหน้าพอดี เพื่อนใครก็ได้มาช่วยหิวเราหน่อย เราจะรีบวิ่งไปช่วยฝาแฝดเรา หิวหน่อยเพื่อน โอเค แต่มัน mark เรานะสิ โอ้แมรี่มันน่าจะเห็นกูมาตั้งอันนั้นไงมันเปิดกระจกมาแล้ว มาตีล่ะมาตีล่ะตีกูให้ถึกนะ รู้จักบ่อถึกอะฮะ เว้ยตีบ่ถึกเด้อตีบ่ถึก มาตีล่ะมาตีล่ะนี่เลย เต้นเยาะเย้ยหน่อยสิ กวนตีนสุดก็คือกูนี่แหละรู้จักบ่ฮะดักรอกูอยู่ข้างหน้าเลย โอ้ยเลือดเพื่อนเกือบมิดหัวแล้ว เออเฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้ว ไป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 รีบไปเลย โอ้ยลิ้นพันกัน อย่าทำร้ายฝาแฝดของฉัน เพื่อนวิ่งไปเลย เดี๋ยวเราบล็อกเองเปไม้ไปเลย มาตีกูนี่ มาตีกูนี่ มาตีล่ะมาตีล่ะเออเพื่อนเราบล็อกเต็มที่แล้วนะ จุกให้ได้เด้อฝาแฝดของเราเออเราก็ไม่มีปืนจะช่วยเลย เพื่อนเพื่อนช่วยฮิวเราหน่อย เอาเพื่อนนักเต้นไม่ฮิวเราเหรอเราเจ็บสองนะเนี่ยโอเคนักจิตฮิวเราละ เดี๋ยวฮิวเสร็จสักรอบนึงจะไปช่วยป๊อกแป๊กฝาแฝดของเราต่อ เอาแฝดเราล้มไปแล้วล้มอยู่ไกลมากเลย เดี๋ยวรอดูว่าจะได้นั่งตรงไหนและเพื่อนก็พากันอยู่ไกลมากเลยอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็อยู่กับเรา เดี๋ยวเราไปช่วยเองอดทนไว้นะ ฮะแล้วแมรี่เปิดกระจกมาตรงนี้เหรอโอ้ย แล้วเราจะวิ่งไปทันไหมเนี่ยนั่งไกลมากเลยแฝดของเรา เลือดก็จะมิดหัวแล้วขอโทษนะเราไปช่วยไม่ทันลาก่อน และตอนนี้หัวใจกูเต้นแรงมากเลยแมรี่มันอยู่ข้างหลังกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะมันอยู่ข้างหลังกูนี่แหละเออเดี๋ยวขอวิ่งฉีกเอ้าเฮ้ยมันไปไหนอะอย่าบอกนะมันไม่เห็นกู มันไม่เห็นเราเฉยเลยงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนละกันเอ้าเฮ้ยอู่ช้างอยู่ข้างหน้าอีก อู่ช้างหรือบักผีจีนไม่รู้มันไล่ใครนะ เครื่องก็เหลือตั้งสี่เครื่องตั้งแต่ต้นเกมกูนี่คือยังไม่ได้ปั่นไฟเลย ตัวปั่นที่ไม่เคยได้ปั่นจริงๆเดี๋ยวขอซื้อของเอ้าเฮ้ยอ๋อมันไล่คาวบอยกูซื้อของต่อหน้าเลยละกันกูหน้าด้านพอเอาคาวบอยล้มไปแล้ว เรามีปืนเดี๋ยวเรายิงให้มานี่เลยขอยิงหน่อยเอามันเดินเร็วอะ ถ้ากูยิงเมื่อกี้โดนมุมไม้แน่นอนรอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วย แต่เครื่องตรงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะโอ้แล้วเพื่อนก็จุกอยู่ตรงนี้ด้วยทำไงดีอะ งั้นเดี๋ยวเรารอจังหวะเข้าไปซ้ำเครื่อง เพื่อนก็จุกอยู่ใกล้เกิน โอเคเมื่อกี้เครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่งอ่ะ เพื่อนฉีกไปแล้วเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องนี้ก่อนละกัน ใกล้เสร็จแล้วปั่นแล้วก็รอช่วยเพื่อนไปด้วยเลยเอ้านักจิตส่งหิวระยะไกลมาโอ้ยป๊อกแป๊กปวดหัวมากเลยค่ะดูท่ายกหัวสะเกินอี ขอบคุณนักจิตมากเลยที่หิวให้เราโอเคเครื่องเสร็จแล้วเอาผีจีนกลับมาเฝ้าเดี๋ยวเราช่วยเองไปเลยเพื่อนเอาเราบล็อกไม่ทันแต่ไม่เป็นไรเรามีปืนเดี๋ยวเรารอยิงให้เลย นี่เจอปืนไปเลยเอามันมีตัวทองเพื่อนวิ่งวิ่งเอา เมื่อกี้เกมกระตุก ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเรารอช่วยเอง รอเรือนี่กูกระดกลิ้นดีจริงๆเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยรอจังหวะก่อนไปเลยโอเควิ่งเลยโอ้ยมันมาสองตัว มันมารุมแล้วเพื่อนจะรอดไหมเนี่ยเออ แต่เครื่องก็เหลือเครื่องเดียวแล้วเอ้าแล้วมีใครไปช่วยนักเต้นไหมน่ะโอ้คาวบอยไม่รอด เครื่องก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีใครไปช่วยนักเต้นไหม อย่าบอกนะฮันมันไปเฝ้านักเต้นสองตัวเลยอะ งั้นเดี๋ยวเราขอซื้อปืนก่อนแป๊บนะโอ้ยมีบุรุษไปรษณีย์เหรอเข้าไปช่วยช่วยกันให้ได้นะโอ้ช่วยได้อยู่แต่ล้มสองจุดเครื่องเลยโอเค เดี๋ยวเรารีบไปเปิดประตูไว้ให้เพื่อนก่อน ตอนนี้บอกเลยกูทั้งช่วยเพื่อนทั้งจุกคือกูไม่ได้ปั่นไฟเลยตัวปั่นที่ไม่เคยได้ปั่นจริงๆโอ้ยนักบวชหญิง โดนนั่งไปแล้วนั่งอยู่ไกลมากเลยแล้วหันมันก็มีตาแดงด้วย ขอโทษนะเราก็คงไปช่วยไม่ทันแล้วแมรี่เหมือนมันจะเดินมาทางนี้นะกูจะเปิดประตูทันไหมเนี่ยโอ้ยมันมาแล้ว มันมาเอากูแน่นอนเพื่อนเดี๋ยวเราวิ่งล่อเองไปเปิดประตู เดี๋ยววิ่งฉีกให้วิ่งฉีกให้มาตามกูนี่กูมีปืนกูไม่กลัวหรอกนี่เลยเฮ้เฮ้ แต่มันมีตัวทองโอ้ยโดนไปแล้ว แล้วก็ข้ามแผงไม้แบบ slow motion แล้วกูก็เพิ่งสังเกตว่ามัน mark กูนี่เองมันถึงตามกูเจอ เอาแล้วบุรุษไปรษณีย์ก็โดนหิ้วแล้วโอ้แต่ดีนักจิตออกไปได้ประตูนี้ก็เปิดได้แล้วดิ แล้วแมรี่มันก็อยู่ใกล้ๆกูตรงนี้เลยมันเฝ้าประตูแน่เลย เอาไงดีล่ะทีนี้มันเฝ้าประตูนี้อยู่งั้นเดี๋ยวเราเอ้ยย่องย่องไปออกประตูนู้นละกันอ๋อเพื่อนเปิดได้แล้ว มีเงินอยู่สามพันโอเคเดี๋ยวขอซื้อของก่อนละกันเอ้าทางรับก็อยู่ตรงนี้นี่ แต่แฉลงอยู่บนเรือตรงนู้นเลยไกลเกินเราคงไปซื้อไม่ทันงั้นซื้อลักบี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแมรี่เปิดกระจกมาตรงนี้ และมันเจอกูแล้วกูจะออกประตูทันไหมเนี่ยโอ้ยลักบี้ช่วยชีวิต ไม่นะโอ้โอ้ยวิ่งชนอีก อีกนิดเดียวแล้วแต่ตาแดงหันมันก็ยังไม่หมดเอ้ยหัวใจเต้นแรงมากเลยลักบี้โอ้ยหมดแล้ว เฮ้ยแต่บักผีจีนอยู่ตรงนี้เหรอไม่นะกูจะรอดไหมเนี่ยเป็นไงเป็นกันวิ่งไปเลยเออ เออวิ่งหนีแมรี่ก็มาเจอบักผีจีนตรงนี้อีกเฮ้ยกูจะรอดได้ยังไงก่อน